ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
การเรียนรู้ยันตราวิถีรังสรรค์ของเฉินเซี่ยงในครั้งนี้มีจุดประสงค์หลักเป็นการฆ่าเวลาเพื่อหลีกหนีความเหนื่อยหน่ายของกระบวนการกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต่าที่ต้องใช้เวลายาวนาน แม้จะเป็นเช่นนั้นแต่เขากลับต้องรู้สึกหดหู่ใจเนื่องจากเขาใช้เวลามานานกว่าเจ็ดสิบห้าปีแล้วทว่าการเรียนรู้ยันตราวิถีรังสรรค์ระดับสองแทบไม่มีความก้าวหน้าเสียอย่างนั้น ให้ตายเถอะทำไมมันช่างยากเย็นเพียงได้นี้ การเรียนรู้ยันตราวิถีรังสรรค์ระดับสองต่างกับระดับหนึ่งเป็นคนละเรื่องก็ว่าได้ เฉินเซี่ยงออกปากบ่นด้วยอารมณ์หงุดหงิด ในครั้งที่ยังถึงยันตราวิถีรังสรรค์ระดับหนึ่งได้สำเร็จเขาคิดว่าการเรียนรู้ยันตราวิถีรังสรรค์ระดับสองสมควรมีความยากมากกว่าเพียงเล็กน้อยแต่ยามนี้เขารู้แล้วว่าตนเองคิดผิดไปอย่างถนัด อย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงไม่มีทางเลือกมากมายนักเพราะหากเขาไม่เรียนรู้ยันตราวิถีรังสรรค์ในยามนี้เขาจะต้องกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าไปด้วยความเบื่อหน่าย ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งปัจจุบันเฉินเซี่ยงกลั่นสร้างผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าได้ทั้งหมดสิบก้อนซึ่งผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าที่ได้รับมีคุณภาพสูงสุดเท่าที่เขาเคยกลั่นสร้างขึ้นมาขณะที่ฉินชวงยืนยันว่าคุณภาพเทียบระดับกับผลึกจากหมื่นเต๋าของบรรพกาลตะวันเทพได้แล้ว วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเมื่อเฉินเซี่ยงกลั่นสร้างผลึกจากพันดิหมื่นเต๋าได้อีกห้าก้อนเขาก็ส่งมอบให้เจียงซื่อลี่กลืนกินในทันทีแต่ทว่าปัจจุบันเขาก็ยังไม่อาจบรรลุยันตราวิถีรังสรรค์ระดับสอง ได้ แน่ละว่ามันทำให้เขาเริ่มรู้สึกย่อท้อและต้องการล้มเลิกความตั้งใจแต่เมื่อคิดว่าตนเองใช้ความพยายามมาตั้งมากมายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องดีที่จะล้มเลิกไปกลางคัน กระ กระบวนการเรียนรู้ยันตราวิถีรังสรรค์ของเฉินเซี่ยงจะเป็นการใช้อำนาจพลังท้าพิภพควบแน่นยันตราวิถีรังสรรค์ขึ้นมาหากสำเร็จอักขระจิตวิญญาณที่ปรากฏจะมีความสมบูรณ์แบบแต่ถ้าอักขระมีความบิดเบือนเพียงเล็กน้อยก็จะถือว่าล้มเหลว สำหรับยันตราวิธีรังสรรค์ที่เฉินเซี่ยงควบแน่นขึ้นมาในแต่ละครั้งนั้นจะมีความบิดเบือนเพียงเล็กน้อยแต่เมื่อเขาผสานมันเข้าสู่กระจกเทพวิกวทีเขาก็พบว่ามันคงอยู่ในกระจกเทพหกวิถีได้ไม่นานจึงสูญสลายไป กล่าวคือหากว่ายันตราวิถีรังสรรค์สามารถคงอยู่ได้มันจะสามารถปลดปล่อยอำนาจพลังคุณลักษณะเฉพาะตัวขึ้นมาได้ เฉินเซี่ยงดำเนินการเช่นนั้นซ้ำและซ้ำเล่าจนไม่อาจรู้ได้ว่าตนเองล้มเหลวมาทั้งหมดกี่หน กระบวนการนี้จะรีบร้อนเป็นไม่ได้ ต้องใจเย็นใจเย็นต้องใจเย็นใจเย็นเข้าไว้ เฉินเซี่ยงย้ำเตือนกับตนเองแม้เขาจะบอกกับตนเองเช่นนั้นแต่น้ำเสียงได้บ่งบอกถึงอารมณ์หงุดหงิดหัวเสีย เฉินเซี่ยงพยายามระงับจิตใจให้สงบก่อนจะดำเนินการต่อไปเรื่อยๆหลังจากผ่านไปกว่าสิบปียันตราวิถีรังสรรค์ที่ควบแน่นขึ้นมาก็แตกต่างจากครั้งที่แล้วแล้วมาซึ่งมันทำให้เขากระโดดโลดเต้นเช่นคนเสียสติ สำเร็จแล้ว ในที่สุดข้าก็บรรลุยันตราวิถีรังสรรค์ระดับสองได้ เฉินเซี่ยงตะโกนกับตนเองอย่างเบิกบานก่อนจะจ้องมองยันตราวิถีรังสรรค์ที่ควบแน่นขึ้นมาพลางขมวดคิ้วพึมพำว่าการส่งเสริมและการใช้งานเป็นเช่นไรกันแน่ หรือจะเป็นคุณสมบัติเช่นการผลักสถาน เฉินเซี่ยงตั้งข้อสงสัยไม่ใช่ยันตราวิถีรังสรรค์ระดับหนึ่งมีความสามารถนี้แล้วก็ไม่ควรปรากฏในระดับสอง ขณะที่เฉินเซี่ยงนึกสงสัยเขาก็ทำการผสานยันตราวิถีรังสรรค์เข้าสู่ร่างกายก่อนจะทดลองด้วยการควบแน่นพลังปราณขึ้นมา นี่มันการยกระดับอำนาจพลัง เฉินเซี่ยงถึงกับสูดหายใจลึก เมื่อครู่ยันตราวิถีรังสรรค์ที่ได้ผสานเข้าสู่ร่างกายได้ยกระดับอำนาจพลังทาพิภพที่เฉินเซี่ยงควบแน่นเป็นปราณพลังให้รุนแรงขึ้นหนึ่งเท่าตัวในฉับพลัน หรือจะเป็นคุณสมบัติในการยกระดับ สิ่งนี้สามารถใช้อำนาจพลังกาลเวลาได้หรือไม่ จิตใจของเฉินเซี่ยงพลันเต้นระทึกหาก หากทำได้จริงการใช้ยันตราวิธีรังสรรค์วิธีรังสรรค์ผสานในวิธีปรุงยาก็จะส่งเสริมคุณภาพเม็ดยาได้ เขามองไปยังยันตราวิธีรังสรรค์อีกแปดบทบัญญัติในกระจกเทพหกวิธีพร้อมกับมั่นใจว่าทั้งหมดล้วนเป็นคุณสมบัติการยกระดับรูปแบบทบทวีเป็นหนึ่งเท่า ยกตัวอย่างเช่นยันตราวิธีรังสรรค์ระดับสองของบทบัญญัติที่สองจะสามารถทบทวีคุณภาพก้อนกลุ่มพลังงานเป็นหนึ่งเท่า การทบทวีในรูปแบบคล้ายเลขไขกำลังแตกต่างกับการส่งเสริมความรุนแรงของยันตราวิธีรังสรรค์ระดับหนึ่ง ต้องทดลองกับผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋า เฉินเซี่ยงมองไปยังผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าที่เสร็จสิ้นการกลั่นสร้างเขาคิดว่าเพียงหลอมละลายมันและผสานยันตราวิธีรังสรรค์เข้าไปก็เป็นอันเรียบร้อย แม้ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าเป็นวัสดุพลังที่กล้าแกร่งแต่ภายใต้พลังอัคคีเพลิงของเฉินเซี่ยงก็สามารถหลอมละลายมันได้ไม่ยาก เฉินเซี่ยงเพ่งจิตควบแน่นอำนาจพลังที่แรงกล้าสร้างยันตราวิถีรังสรรค์ระดับสองเข้าผสานกับก้อนกลุ่มพลังงานผลึกจากพันดิหม่นเต๋าทันที สำเร็จ ยามนี้เขามองเห็นอัครจิตวิญญาณปรากฏในก้อนกลุ่มพลังผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าอย่างชัดเจน ก้อนกลุ่มพลังผลึกจากพันดิหมื่นเต๋าที่ผสานยันตราวิถีรังสรรค์ปลดปล่อยกลิ่นอายพลังที่รุนแรงหากควบแน่นเป็นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าก็สมควรมีความรุนแรงยิ่งกว่านี้ แม้ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าที่ควบแน่นอีกครั้งจะลักษณะเป็นแท่งหินสี่เหลี่ยมและสีสันดังเดิม แต่หากเพ่งสังเกตอย่างถี่ถ้วนก็จะพบว่ามันมีอัครจิตวิญญาณยิบย่อยปะปนอยู่ในเนื้อวัสดุ ยันตราวิถีรังสรรค์ซ่อนตัวเองไว้อย่างลึกลับจริงๆเฉินเซี่ยงมอบผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าให้สู้เหมยเหยาพร้อมกับบอกว่าตนเองอย่างถึงยันตราวิถีรังสรรค์ระดับสองและได้ผสานมันเข้ากับผลึกจักรพรรดิก้อนนี้เรียบร้อยแล้ว ฉินชวงให้ความสนใจในแง่มุมนี้อย่างยิ่งเพราะก่อนหน้านี้นางพบเห็นเฉินเซี่ยงผสานยันตราวิธีรังสรรค์ระดับหนึ่งมาแล้วหลายหนอีกทั้งนางกับสู้เหมยเหยาได้พยายามฝึกฝนแต่ไม่อาจประสบความสำเร็จ หลังจากเจียงซือลี่กลืนกินผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าที่ผสานยันตราวิธีรังสรรค์เข้าไป นางก็อุทานด้วยสีหน้าประหลาดใจว่าช่างทรงพลังอย่างยิ่ง หากนับรวมผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าก้อนนี้นางก็กลืนกินผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋ามาทั้งหมดสิบหกก้อนแล้วแต่จำนวนที่คาดว่าจะพัฒนาทักษะควบแน่นได้เป็นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋ายี่สิบ ก้อน พี่ใหญ่เฉินดูเหมือนการกลั่นกลั่นย่อยพลังงานในครั้งนี้จะทำให้ทักษะควบแน่นของข้าได้รับการพัฒนา ผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าก้อนนี้สมควรมีพลังงานเทียบเท่าผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าคุณภาพก่อนหน้าประมาณ สองถึงสาม ก้อนเจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าจะพัฒนาทักษะได้สำเร็จ เฉินเซี่ยงค่อนข้างอยากรู้เห็น ข้าแน่ใจหลังจากเริ่มการกลั่นย่อยพลังงานจู่ๆมันก็เกิดการทบทวีพลังงานอย่างน่าประหลาดส่งผลให้พลังงานยกระดับขึ้นหนึ่งเท่าตัว เจียงซือลี่กล่าวนางคิดว่าผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าก้อนนี้มีพลังงานเทียบได้กับผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าคุณภาพก่อนหน้าประมาณ ห้าถึงหก ก้อน หลังจากนั้นเจียงซือลี่ได้บรรยายความรู้สึกในกระบวนการกลั่นย่อยผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าอย่างละเอียด ยันตราวิถีรังสรรค์สมควรแสดงประสิทธิภาพอยู่อัครจิตวิญญาณภายในผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าสมควรเข้าสู่ร่างกายของซือลี่ทำให้พลังงานจากกลั่นย่อยทบทวีคุณภาพเช่นกันสู้เหมยเหยากล่าวยันตราวิถีรังสรรค์ช่างล้ำเลิศเสียจริงเชียว แง่มุมนี้ทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจไม่น้อยยามนี้เขาเข้าใจแล้วว่าเหตุใดกระจกเทพหกวิถีถึงได้สืบทอดยันตราวิถีรังสรรค์มาจากของโบราณของปรมาจารย์กู่ถง ยันตราวิถีรังสรรค์ระดับสองมีคุณสมบัติในการทบทวีพลังงาน ไม่รู้ว่ายันตราวิถีรังสรรค์ระดับสามจะมีคุณสมบัติเป็นเช่นไร เฉินเซี่ยงพึมพำอย่างสงสัย หลังจากเจียงซือลี่พัฒนาทักษะควบแน่นได้สำเร็จ นางก็สามารถควบแน่นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต่าได้วันละสองก้อนและด้วยเขตแดนพลังการเวลาของเฉินเซี่ยงเพียงครึ่งวันก็ทำให้เจียงซือวาได้รับการพัฒนาทักษะควบแน่นจากทักษะลับคู่แฝด ทั้งสองสามารถควบแน่นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต่าได้วันละสี่ก้อนหลังจากผ่านไปห้าวันสู้เสี่ยวเหยาก็พัฒนาทักษะควบแน่นได้เช่นกัน ปัจจุบันสามเด็กสาวโอสถวิญญาณสามารถควบแน่นผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋ารวมกันได้วันละหกก้อนสิ่งนี้ถือเป็นเรื่องท้าทายพิภพสวรรค์อย่างแท้จริง ห้าห้านับแต่นี้เป็นต้นไปใครกล้ามามีเรื่องกับข้าพ่อจะล่อผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าฟาดหัวให้ เฉินเซี่ยงกำผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าหกก้อนไว้ในมือพลางหัวเราะเช่นคนเสียสติ แม้แม้ว่าฉินชวงจะรู้สึกประหลาดใจในเรื่องนี้แต่นางก็เริ่มเคยชินกับมันแล้วยามนี้นางออกมาจากพระราชวังหยกพร้อมกับนำผลึกจักรพรรดิหมื่นเต๋าของเฉินเซี่ยงวางลงในช่องติดตั้งข่ายพลังเคลื่อนย้ายโบราณแล้วจึงเปิดตัวข่ายพลังเคลื่อนย้ายก่อให้เกิดแสงเรืองเจิดจ้า ไม่รู้ว่าปลายทางเป็นสถานที่แห่งใด แต่หวังว่ามันจะอยู่ในจุดมุ่งหมายของพวกเรา กล่าวจบฉินชวงก็เปิดใช้งานข่ายพลังเคลื่อนย้ายทันที หลังจากข่ายพลังเคลื่อนย้ายเปิดใช้งานเฉินเซี่ยงและฉินชวงก็ถูกส่งตัวยังผืนป่าอันเวิ้งว้าง พวกเรายังอยู่ในพงไพรอสุรกายศักดิ์สิทธิ์ตามเดิม เฉินเซี่ยงถอนหายใจด้วยอารมณ์ผิดหวัง ไม่รู้ว่าท่านปู่ทวดติดตั้งข่ายพลังเคลื่อนย้ายไว้ที่นี่เพื่อสิ่งใด ฉินชวงกล่าวขึ้นเมื่อครู่ก่อนนางคาดหวังว่าตนเองจะปรากฏตัวในเขตแดนอื่นที่ไม่ใช่พงไพรอสุรกายศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงนำกระจกเทพหักวิถีออกมาเตรียมเดินทางครั้นจึงกล่าวว่าเจ้าเข้าไปในพระราชวังหยกก่อนข้าจะออกตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อดูว่าที่นี่มีความพิเศษอย่างไรหรือไม่ พงไพรอสุรกายศักดิ์สิทธิ์มีความกว้างใหญ่อย่างยิ่งเฉินเซี่ยงจึงคิดว่าบรรพกาลตะวันเทพเลือกติดตั้งข่ายพลังเคลื่อนย้ายไว้ในตำแหน่งนี้สมควรมีบางอย่างที่พิเศษ หลังจากตระเวนตรวจสอบอยู่พักใหญ่เขาก็ยังไม่ค้นพบความพิเศษที่ว่าแต่อย่างใด ยามนี้กระจกเทพหกวิถีเคลื่อนที่อย่างช้าๆลัดเลาะไปตามแนวป่าอันมีต้นไม้โบราณขนาดใหญ่ยักษ์ย้ายซึ่งมันใหญ่กว่าต้นไม้ที่เขาเคยพบเห็นภายในพงไพรอสุรกายศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่มีต้นไม้ยักษ์ย้ายเป็นจำนวนมากหรือจะเป็นเขตแดนอื่นๆของพงไพรอสุรกายศักดิ์สิทธิ์ที่ยังไม่มีอสุรกายวิญญาณหรือมนุษย์เข้ามาบุกเบิก เฉินเซี่ยงนึกสงสัย เขาเร่งความเร็วกระจกเทพหกวิถีก่อนจะมาถึงพื้นที่ลุ่มน้ำอันกว้างใหญ่ เบื้องหน้าเป็นลุ่มน้ำอันมีต้นไม้ขนาดใหญ่ยืนลำต้นโผล่พ้นผิวน้ำเท่าที่กระเกณฑ์จากสายตาต้นไม้ขนาดใหญ่แช่น้ำอยู่หนึ่งในสามส่วนของลำต้นเห็นได้ชัดว่าผืนน้ำนั้นค่อนข้างลึกและด้วยการที่มันมีต้นไม้ใหญ่เจริญเติบโตไปทั่วบริเวณก็ถือเป็นสถานที่ที่แปลกตายิ่งนัก หากต้นไม้ไม่ยืนต้นตายก็หมายความว่ามันเป็นต้นไม้ที่มีพลังชีวิตกล้าแข็งเป็นพิเศษ เป็นสถานที่ที่แปลกประหลาดยิ่งหนักเฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีทะยานเรียบผิวน้ำไปอย่างระแวดระวังไม่รู้ว่าที่นี่มีอสุรกายวิญญาณอาศัยอยู่หรือไม่ ข้ารู้สึกว่าที่นี่มีปราณพิภสวรรค์รุนแรงกว่าที่อื่นหากมีอสุรกายวิญญาณอาศัยอยู่ก็สมควรมีความแข็งแกร่งมากฉินชวงกล่าวปัจจุบันนางขึ้นมานั่งอยู่ด้านบนกระจกเทพหกวิถีโดยเอื้อมมือลงไปจุ่มน้ำก่อนจะยกขึ้นมาตรวจสอบ มวลน้ำมีพลังงานที่รุนแรงบางทีข้างล่างอาจมีบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้ ฉินชวงกล่าวพร้อมกับจ้องลึกลงไปในผืนน้ำดูตรงนั้นเร็วเข้าดวงแสงนั่นมีขนาดใหญ่ เฉินเซี่ยงมองไปยังทิศทางที่นางชี้นำครั้นจึงแลเห็นดวงแสงขนาดใหญ่ นั่นมันดวงแสงวิญญาณสถานพิภพไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงอุทานอย่างประหลาดใจหากมันเป็นวิญญาณสถานพิภพจริงแล้วทำไมมันปรากฏอยู่ที่นี่อีกทั้งยังมีขนาดใหญ่กว่าปกติ ไม่ได้มีแค่ดวงเดียวแต่ยังมีอีกตั้งมากมาย ฉินชวงชี้ไปยังแต่ละตำแหน่งที่มีดวงแสงวิญญาณสถานพิภพ ระหว่างที่กระจกเทพหักวิถียังคงทะยานไปเรื่อยๆเฉินเซี่ยงก็พบเห็นดวงแสงวิญญาณสถานพิภพเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำเป็นครั้งคราว อย่าบอกนะว่าพื้นที่นี้เชื่อมติดกับแม่น้ำวิญญาณท้าพิภพ เฉินเซี่ยงรู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมาแล้วหากเป็นจริงช่วงเวลาค่ำคืนจะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ฉินชวงแทบไม่มีความรู้เกี่ยวกับพงไพรอสุรกายศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นนางจึงไม่อาจวิเคราะห์อะไรได้มากไปกว่านี้ เมื่อเห็นว่าใต้ผืนน้ำมีดวงแสงวิญญาณสถานพิภพขนาดใหญ่เฉินเซี่ยงก็ไม่กล้าลงไปในผืนน้ำเพราะมันถือเป็นที่สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่ง เห็นทีพวกเราจะต้องค้นหาข่ายพลังเคลื่อนย้ายในตำแหน่งอื่นฉินชวงกล่าวขึ้นคิดว่าท่านปู่ทวดสร้างข่ายพลังเคลื่อนย้ายไว้ที่นี่เป็นจุดพัก ว่าแล้วนางก็นำแผ่นข่ายพลังออกมาตรวจจับตำแหน่งอีกครั้งทางด้านเฉินเซี่ยงยังคงควบคุมกระจกเทพหกวิถีเดินทางต่อไปเรื่อยๆไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองฉินชวงขมวดคิ้วข้ารู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าที่นี่แตกต่างจากสถานที่อื่นๆในพงไพรอสุรกายศักดิ์สิทธิ์อย่างไรพิกล เฉินเซี่ยงพยักหน้าเขาเองก็รู้สึกแปลกๆเช่นกันแต่ถึงกระนั้นพวกเขาทำได้เพียงเดินทางอย่างสุ่มเดาเพื่อมองหาสุรกายวิญญาณหรือมนุษย์ที่อาจอาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียง เดิมที่เฉินเซี่ยงคิดว่าวิญญาณสถานพิภพอาจโผล่ขึ้นมาในช่วงกลางคืนแต่เมื่อตกดึกมันกลับไม่เป็นเช่นนั้นสิ่งนี้ทำให้เขาสบายใจได้มากขึ้นเพราะหากวิญญาณสถานพิภพดวงใหญ่โผล่ออกมากลืนกินพลังงานย่อมเป็นสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่ง ไม่กี่วันต่อมาเฉินเซี่ยงก็มองเห็นโพรงต้นไม้ขนาดใหญ่สมควรเกิดขึ้นจากสรรพสิ่งที่มีชีวิต ต้นไม้ใหญ่ด้านหน้ามีโพรงขนาดใหญ่เป็นไปได้ว่าจะมีผู้คนอาศัยอยู่ในนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมกับควบคุมกระจกเทพหกวิถีเคลื่อนเข้าไปใกล้ เมื่อเริ่มเข้าใกล้เขาก็พบว่าต้นไม้จำนวนมากที่อยู่ถัดไปทางด้านหลังล้วนมีโพรงต้นเช่นเดียวกันสิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกราวกับว่ามันเป็นเขตชุมชนของกลุ่มเผ่าพันธุ์ เฉินเซี่ยงล่องหนด้วยพลังผกผันปัจจุบันเขายังไม่รู้ว่าผู้คนที่นี่เป็นเช่นไรจึงจำเป็นต้องสังเกตการเสียก่อนแต่หากผู้คนที่นี่มีความเป็นมิตรเขาจะปรากฏตัวเพื่อทำการสอบถามข้อมูลต่างๆเฉินเซี่ยงที่กำลังล่องหนเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวอย่างช้าๆก่อนจะพบเจอบรรยากาศอันเงียบงันที่ทำให้รู้สึกแปลกๆหรือว่าที่นี่รกร้างไปแล้ว เฉินเซี่ยงนึกสงสัยเพราะหากยังมีคนอยู่ที่นี่จริงก็สมควรมีชีวิตชีวาไม่ใช่วังเวงเช่นนี้ ขณะที่จิตใจของเขากำลังตั้งคำถามอยู่นั้นก็ได้มีบางสิ่งอย่างลอยออกมาจากโพรงต้นไม้สูงครั้นจึงร่วงตกน้ำเสียงดัง เฉินเซี่ยงหันมองตามก่อนจะเห็นใครบางคนที่มีร่างกายเปื้อนเมือกสีดำกำลังจมน้ำอย่างช้าๆแต่ทันใดนั้นผิวน้ำได้ปรากฏคลื่นกระเพื่อมลูกใหญ่ จระเข้ยักษ์โผล่หัวออกมาจากใต้ผืนน้ำมันอ้าปากกว้างแล้วจึงงับใครคนนั้นอย่างฉับพลัน ปรากฏว่าใครบางคนถูกจระเข้ยักษ์ย้ายนั้นกลืนกินไปเสียแล้ว สิ่งนี้ทำให้เฉินเซี่ยงตกใจไม่น้อย จระเข้ยักษ์ดำดิ่งสู่ใต้น้ำทันทีเฉินเซี่ยงถึงกับสูดหายใจลึกเพื่อตั้งสติเมื่อครู่จระเข้โผล่ขั้นมาเพียงส่วนหัวก็ทำให้รับรู้ได้ว่าร่างกายที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำมีขนาดใหญ่ประมาณใด เมื่อหายจากอาการตกใจเฉินเซี่ยงก็สังเกตเห็นปากโพรงของต้นไม้ใหญ่รอบๆทิศทางได้ปรากฏผู้คนยืนอยู่แน่ละว่าทุกคนกำลังจ้องมองลงมาที่ผืนน้ำทางด้านล่าง ยามนี้เฉินเซี่ยงไม่สามารถระบุได้ว่าคนเหล่านั้นเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์หรืออสุรกายวิญญาณแต่สังเกตได้ว่าทั้งหมดมีการแต่งกายที่ไม่ได้ล้าสมัยราวกับเป็นกลุ่มคนที่เจริญแล้ว อย่างไรก็ตามสิ่งนี้มันค่อนข้างขัดแย้งกับที่อยู่อาศัยของพวกเขาเพราะเฉินเซี่ยงไม่เข้าใจว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในโพรงต้นไม้ไปเพื่ออะไร นี่คือชะตากรรมของคนที่กล้าสร้างความขุ่นเคืองให้กับเผ่าพันธุ์กู่หลางใครก็ตามที่กล้าสร้างความขุ่นเคืองต่อพวกเรามันผู้นั้นจะถูกใช้เป็นเหยื่อฝูงจระเข้ ชายชรากล่าวประกาศเสียงดังฟังชัด ปรากฏว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์พวกเขาคือเผ่าพันธุ์กู่หลาง หมาป่าโบราณ เฉินเซี่ยงเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชายผู้เคราะห์ร้ายแท้จริงเหตุการณ์เมื่อครู่ก็คือการลงโทษของเผ่าพันธุ์กู่หลางนั่นเอง เมื่อครู่ชายชราพูดว่าใครก็ตามที่กล้าสร้างความขุ่นเคืองให้กับเผ่าพันธุ์กู่หลางมันผู้นั้นจะถูกใช้เป็นเหยื่อฝูงจระเข้ถ้อยคำนี้อธิบายได้ชัดเจนแล้วว่าลึกลงไปใต้ผืนน้ำยังมีจระเข้ขนาดมหึมาอยู่อีกมากมาย สถานที่แห่งนี้สมควรต้อนรับมนุษย์และอสุรกายวิญญาณจากเผ่าพันธุ์อื่นๆเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นก่อนจะตัดสินใจว่าจะเข้าไปตรวจสอบโพรงต้นไม้ อย่างไรก็ตามกระจกเทพหกวิถีของเขาไม่สามารถลอยสูง ดังนั้นเขาจึงต้องมองหาโพรงต้นไม้ที่อยู่ในตำแหน่งต่ำๆ เฉินเซี่ยงควบคุมกระจกเทพหกวิถีทะยานไปช้าๆก่อนจะแลเห็นกลุ่มคนนั่งอยู่บนหลังจระเข้ยักษ์เคลื่อนตัวผ่านลักษณะคล้ายกับการนั่งเรือจ้างยังไงอย่างนั้น จระเข้ยักษ์เคลื่อนตัวไปหยุดตรงปากโพรงต้นไม้ติดผิวน้ำ จากนั้นผู้คนบนหลังของมันก็เดินเข้าไปด้านในโพรงต้นไม้ ที่แท้จระเข้ยักษ์ย้ายก็เป็นอสูรที่เผ่าพันธุ์กูหลางเลี้ยงเอาไว้เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ